มาค่ะ เอฟ ซี จ๋าแม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองของวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะ เฮาจะมา อ่าตามเอาแนวทางฮานอยรวมได้มาหกสำนักนะคะของสุดใจพารวยบ่ได้เด้อมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นไปดำนานะคะ เอฟ ซี อ่ะเฮามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ห้ากันต่อเนาะแต่ว่ามาเบิ่งผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อนเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน ของน้องเพชรนำโชคหรือว่าของแม่ริ้วพารวยก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวยอดคนเบิ่งบ่หลายปานใดเด้อค่ะของช่องแม่น้องคำแพงนะคะเข้ามาให้กำลังใจแม่เพนแล้วก็ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยนะคะ อ่ะสู้ๆไปน้ำกันนะคะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่ค่ะกับลาวพัฒนาเนาะบ่มานก็สู่ต่อเด้อเนาะสำหรับของพี่พหัสและเซียนอุดรเข้าที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าล่างนะคะเนาะเมื่อวานนี้ผู้ใดตามของสองเซียนก็จะได้อยู่แต่ว่า ช่วงนี้ลาวพัฒนาเนาะ หลุดก็หลุดนานเกินไปแล้วก็เข้าก็เข้าแค่งวดสองงวดแค่นั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี มันเป็นอย่างบ่รู้แล้วเนาะแม่เพ็ญก็อยากให้ถูกคุงวดคุงวดเนาะสลับสับเปลี่ยนกันถูกสิกันยังไข่เนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าหลุดก็จะหลุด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 ถ้าเขาก็จะเข้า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 พร้อมกันจังซี่นะ อ่ะบ่เป็นหยังค่ะตัวเลขก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ เอฟ ซี เนาะ แม่เพ็ญก็เมื่อยนำแม่เพ็ญก็บ่ถูกจักเทื่อเมื่อคืนนี้ก็ว่าจะเอาจักหน่อยๆว่าซั่นก็บ่ถูกจ้อย มาสู้ๆค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้ค่ะนอยพิเศษบนออกเจ็ดสามสาม ล่างออกสี่สอง แล้วก็ฮานอยปกติบน ออกสามหนึ่งห้า ล่างออกหนึ่งเก้าและฮานอย วี ไอ พี บนออกเจ็ดหนึ่งห้าล่างออกเก้าสี่นะคะคำแพงผ่อนเสียงให้แม่หน่อยแม่จะรีบทำงาน ผ่อนเสียงให้แม่ด้วยนะคะมันเสียงดังเกิน คำแพงแกงส้มเนาะ อ่ะมาเบิ่งค่ะสำหรับผลงานของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้เนาะแม่ให้วิ่งลูดมาเข้าหนึ่งตัวจับคู่เข้าสองฮานอยนะคะก็คือมาที่เก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งเก้าล่างของนอยปกติแล้วก็เก้าสี่ เพิ่นให้มาสี่เก้าเนาะเลขออกเก้าสี่ล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเองค่ะ น้องเพชรนำโชคเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาแค่ตัวรองค่ะแต่ว่าจับคู่บอเขานะคะ สุดใจพารวยคำแพงบอกว่าผ่อนเสียงให้แม่หน่อย วิ่งลูดเมื่อวานนี้บอมากค่ะมื้อนี้บอได้เด้อค่ะของสุดใจพารวย ของเซียนเชียงใหม่เก้ากับแปดมาที่เก้าจับคู่เข้าที่เก้าหนึ่งเลขออกหนึ่งเก้าล่างของฮานอยปกติหนึ่งฮานอย ของเซียนอุดรสามกับสองมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าที่สองสี่ เนาะเลขออกสี่สองล่างของฮานอยพิเศษ ของเซียนโคราชสามกับสี่ สามก็มาสี่ก็มาเนาะจับคู่ให้เข้าที่สี่เก้าเลขออกเก้าสี่ล่างของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดมาหนึ่งกับสองเข้าทั้งสองตัวนะคะจับคู่บอเขาค่ะพี่หนิง มาเอาน้องให้หน่อย ไปอยู่กับพี่หนิงไปไปลูกไป มันเสียงดังมันส่วนคลิปแม่นี่นะไปไปลูกไป เว้าฟังความแน่เดี๋ยวแม่บ่พาไปเด้ เว้ายากนะแม่บ่พาไปเที่ยวเด้ ไปไปคำแพงออกไปข้างนอกก่อนไปให้แม่ทำงานก่อนไป เว้ายากยากค่ะ เอฟ ซี คำแพง บ่น่ารักเลย เดี๋ยวบ่ฮักเลยสะ เอาอันนี้เป็นรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์มาแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยทำคลิปลงให้นะคะ มาเอาฮานอยของน้องเพชรนำโชคค่ะวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองหนึ่งนะคะจับคู่ให้มีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งเน้นวงกลมที่สี่เจ็ด สี่แปดกับหนึ่งหนึ่งส่วนชุดสามตัวบนหกสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่แปดนะคะของน้องเพชรนำโชควันนี้เนาะ นี่ค่ะส่วนเมื่อวานของน้องจับคู่ให้บอเข่าเด้อจ้ะแต่ว่าวันนี้เนาะวิ่งลูดมาตัวรองหนึ่งตัววันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองหนึ่งจับคู่มีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งเน้นที่สี่เจ็ด สี่แปดกับหนึ่งหนึ่งนะคะส่วนชุดสามตัวบน หกสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่แปดค่ะ มาต่อที่ของเนาะของแม่ลิ้วพารวยนะคะสำหรับของแม่ลิ้ววันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาห้ากับแปดจับคู่ชุดเน้นมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ชุดรองห้าสาม หกแปด เจ็ดแปดนะคะของแม่ลิ้วค่ะส่วนเมื่อวานแม่ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะก็คือฮานอย ปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ สำหรับวันนี้วิ่งลูดให้มาห้ากับแปดบนล่างชุดเน้นสองตัวมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ชุดรองห้าสาม หกแปดและเจ็ดแปดนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะของน้องเพชรนำโชคแล้วก็ ของแม่ลิ้วพารวยค่ะ อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ วิ่งลูดเด่นที่สองรองหนึ่งค่ะ ก็จับคู่ชุดเน้นสองสามสองแปดสองเก้าชุดรองหนึ่งสามหนึ่งแปดและหนึ่งเก้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ส่วนเมื่อวานค่ะเซียนเชียงใหม่ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะเข้าที่นอยปกตินะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาตัวเน้นเนาะสองฮานอยค่ะสำหรับวันนี้ก็เลยให้วิ่งรูดมาเด่นที่สองรองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสองสามสองแปดสองเก้าชุดรองหนึ่งสามหนึ่งแปดและหนึ่งเก้านะคะอ่ะมาต่อที่ของเซียนโคราชนะคะสำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่ค่ะจับคู่ชุดเน้นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ชุดรองสี่ศูนย์ สี่สองและสี่ห้านะคะเซียนโคราชค่ะส่วนเมื่อวานเนาะเซียนโคราชก็ให้วิ่งลูดมาสองตัวเลยเนาะทั้งตัวเน้นและตัวรองส่วนตัวจับคู่มาหนึ่งฮานอยมานอย วี ไอ พี นะคะให้มาสี่เก้าเลขออกเก้าสี่ล่างของฮานอย วี ไอ พี สำหรับวันนี้ค่ะวิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่จับคู่ชุดเน้นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ชุดรองสี่ศูนย์ สี่สองและสี่ห้าเนาะอ่ะมาแคปหน้าจอเด้อค่ะฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชนะคะอ่ะได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองห้าจับคู่ชุดเน้นเก้าสาม เก้าสี่ชุดรองห้าสี่ ห้าหกนะคะของเซียนอุดรสี่คู่เน้นสองคู่รองสองคู่เหมือนเดิมเนาะอ่าส่วนเมื่อวานค่ะวิ่งลูดเด่นที่สามรองสองตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองส่วนตัวจับคู่มาชุดรองนะคะให้มาสองสี่เลขออกสี่สองล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอยสำหรับวันนี้เนาะเซียนอุดรก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองห้าจับคู่ชุดเน้นเก้าสาม เก้าสี่ชุดรองห้าสี่กับห้าหกนะคะ อ่ามาต่อที่ของพี่พหัสนะคะสำหรับแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็ชุดรองสี่ศูนย์กับสี่สามค่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ วิ่งลูดให้เด่นที่ หนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ สำหรับวันนี้เนาะวิ่งลูดให้มาเด่นที่หนึ่งกับสี่เออเด่นที่หนึ่งรองสี่นะคะ จับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็ชุดรองเป็นสี่ศูนย์สี่สามค่ะ เน้นสองคู่รองสองคู่เหมือนเดิมเนาะอ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ ของเซียนอุดรแล้วก็ของพี่ประหัสค่ะ วันนี้แม่เพนก็ได้แนวทางฮานอยรวม มาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องหมดทั้งหมดมี สิบเอ็ด สำนักเนาะทั้งหมดรวมหมดมี สิบสอง สำนักขาดไปสำนักหนึ่งก็คือของสุดใจพารวยนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีธุระเนาะลูกก็บ่สบายนำเพิ่นก็ไปดำหน้านำนะคะ ก็เลยบ่ได้ส่งให้เนาะอ่ะสู้ๆค่ะ ทุกๆคนเนาะ สู่แบบชีวิตของไผชีวิตของมันเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดก็หากินแบบใดก็ต้องหากินแบบนั้นเนาะคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องลงไร่ลงนานะคะ คนค้าขายก็ต้องมีทุกมื้อเนาะบ่ขาดจักมื้อแหล้วเนาะค่ะค้าขายนี่ผู้ใดเฮ็ดการค้าการขายนะคะ เอฟ ซี อ่ะโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังกันยกช่องค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องและทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ